สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เฮาได้เลี้ยงเผือกเอ้ยได้เลี้ยงต่อหัวเสือนะครับเวลาก็ล่วงเลยมาเกือบสองเดือนนะครับ ทั้งต่อหัวเสือก็เริ่ม ใหญ่แล้วครับ เพราะว่าตรงห้างนี่เอามาไว้อยู่ในป่าอย่างนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่สิบห้างครับ สี่สิบห้างนะครับตอนนี้ผมก็เลี้ยงไว้ในเอามาไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสมก็คือ มันหมักอยู่น้ำหัวซอมหัวอย่างนี้เขาก็ต้องเอามาไว้แบบนี้นะครับตัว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 ที่เอาผมไปไว้ในเฮือนอันนั้นก็เอาไปเป็นตัวอย่างนะครับว่าการที่เลี้ยงใกล้ๆคนเอาไว้แบบนั้นแต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับต้องเป็นหัวไร่ปลายนานะครับมีความร่มชุ่มชื่นนะครับและจะเฮาสิสังเกตได้เห็นก็คือว่า นะครับเทคนิคเฮาต้องมี ผ้าชุบน้ำมันมัดไว้นะครับ นี่คือเทคนิคเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ต่อกับหมดนะครับหมดเดียดหรือว่าหมดขั้นเนี่ยมันสิบ่ถือกันมันสิแพ้นะครับหมดพวกนี้สิเข้าไปกัดแต่แสบหูแสบตาทำให้ต่อห้าง สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดสิซอยมันได้ก็คือ เอาผ้าชุบน้ำมันนะครับไปเคี่ยนไว้ นะครับแล้วก็ตามเบานิดมาเลยนะครับว่ามื้อนี้ มันแม่นสามสี่สิบห้างคือเพิ่นว่าบ่มันคือหลายแท้ขี้คุยบ่ขี้โม้บ่นะครับแม่มันก็เริ่มมาสิวหัวผมแล้ว นะครับ ก็ตามมาเลยครับ นะครับเดี๋ยวนะไปกันนี่หนึ่งนะครับ สอง สามห้างนะครับ อยู่ก็ขวดผุนสองห้าง นะครับตามมา สี่ นะครับ นี่ห้างนี่ก็สี่ ห้านะครับแต่ว่าห้างนี้มันจะเป็นมันจะบ่แม่นต่อต่อหัวเสือที่ว่ามันจะเป็นห้างใหญ่ครับมันจะเป็นอีก อันหนึ่งมันสิห้างบ่ใหญ่ตัวนี้นะเพราะว่าเห็นบ่ครับลักษณะมันมาเลี้ยง กับสามสี่เดือนสักกันแล้วมันบ่ใหญ่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดพุทธครับในกอน้ำไม้ก็สี่ห้าง นะครับสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดแล้วก็ขามสามสองสามสามพุทธครับไล่ไปเรื่อยๆครับในปลายยางผมครับผม โค้งไปหอดปลายยางผมครับรวมเป็นเซตเลยเป็นเกือบ เป็นสี่สิบห้างนะครับตั้งแต่ปลายยางนี่ฮอดพุ่นนะครับคือเห็นโอต้นเอเต้นี่แมนเบิร์ด นะครับ มันก็สิโค้งไปน้ำปลายยางผมไว้ในหัวซองปลายยางนี่ นะครับ อืมมันเป็นปลายางนะครับผมจะใส่ อันหั่งละกกละไหลไปเลยนะครับ มันก็บ่ได้ตีกันอย่างกันได้มันก็อยู่ของมันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับมันบ่ได้ตอดบ่ได้ให้ปานใดดอกยาวไปเลย นะครับ ไปหามาแต่หั่งน้อยๆชาวกระปั้นทำอย่างนี้นะฮะนี่ยาวไปเลย นะครับ บางที่ผมก็ มีคนมาขายให้ครับ มีคนมาขายให้ก็ซื้อเอา เอามาเลี้ยงไว้ นะครับเดี๋ยวอัน บุญห่อเข่านะครับยังมากิน หรือว่าได้ใดกับ เอฟ ซี ตอนใดต้องการชิมรสชาติ นะครับก็มาหานะครับเดี๋ยวสิ จูดก้อยสู่กินนะครับนั่งขาวๆอ่อนๆของมัน เดี๋ยวถาเบิ้งนะครับหรือว่าอยากชิมอยากกินทั้งต่อหัวเสือ นะครับก็ก็มากินได้ครับ ย่างเลาะพาไปเบิ้งจนสุดพุ่นละ สำหรับที่เขาเลี้ยงไว้แล้วเนี่ยมันกับบ่ได้ตอดบ่ได้หยังดอกเนาะครับเนาะกะแต่เขากับบ่ไว้ใจนะครับ ก็คืออยากให้ภาพออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่ง อย่างดีนะครับว่ามันอยู่แบบใดมันกินแบบใดนะครับ กระเสียงกัดทุกอย่างดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยครับอาหารของมันคืออะไรครับรู้ไหม นะครับอาหารของต่อนี่ก็เป็นเนื้อต่างๆนะครับถ้าอยู่ในธรรมชาติคือตั๊กแตน นะครับถ้าอยู่น้ำบ้านนอกคอกหน้าเฮากับเฮาอัน ตากปลาแห้งปลาหยังกับมันสิมากัดเอานะครับบางที่ก็ฮอดเอาเนื้อหมูเนื้อหยังมาให้มันกินนะครับ มันก็สิได้กัดไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าของมันเฮาก็สิได้จูดกินลูกมันคือเก่า นะครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่งห้างต่อไปเนาะครับ นี่ห้างนี้ ถามว่าในการเลี้ยงนี่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าให้มดมารบกวนทางต่อนะครับเฮาสิเลี้ยง อยู่ในลักที่เฮาตอกสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับแล้วเอาไอ้น้ำมันมาผูกไว้นะครับหรือว่าในต้นไม้ นะครับคือในต้นคูนหลอน คือในกกหมากม่วงในนี่ในในกกหมากม่วงหรือว่าในลักเนี่ยนะครับมันเลี้ยงได้เบิด ไม่เห็นนะ มันเลี้ยงได้เบิดแล้วที่นี่ ข้อสำคัญจริงๆของมันก็คือว่าอย่าให้มดเขามาอยู่นะครับเฮาเฮ็ดแนวใดก็ได้วิธีการหนึ่ง ไปตรวจเบื้องต้นไม้ก่อนว่ามันมีมดสมมดเอ่อบ่แม่นมดสมบ่ค่อยมีปัญหาครับมดเดียดนะมดคันนะ ถ้ามีนี่สิเกิดปัญหาทันทีเฮ็ดให้โตเฮาบ่อยู่นะครับสองถ้ามันมีแล้วอยู่เด้ซะครับอันที่บ่าวนิดบ่าวไทคาเฮ็ดแนวใดนะครับถ้ามันมีถ้าเฮาเลือกได้ง่ายโกกครับถ้าเฮาเลือกบ่ได้แล้วเฮาก็เอาไอ้ผ้าเทียนน้ำมันมามัด ให้มันหนีเฮ็ดได้ก็ได้ให้มันหนีบ่ให้มันมารบกวนต่อเฮาเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต่ออยู่ในนี่ก็ มีอยู่ เจ็ดห้างนะครับอยู่ในนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่นะครับเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ในอันจุ่มนี่ผมเอาไว้อยู่เจ็ดห้าง ขั้นที่ถามต่อไปว่าแล้วมันบ่กวนกันมันบ่ตีกันบ่ครับมันก็คือคนนะครับ อยู่ในเมืองในเมืองในกลุ่มความไออัดก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ตีกันรู้ว่าเฮือนเจ้าอยู่ไสเฮือนข่อยอยู่ไสนะครับเฮือนเจ้ามีไผแน่เฮือนข่อยลักษณะเดียวกันครับบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกัน ยกเว้นถ้าเฮาเห็นต่อตีกันก็คือตอนไปหาอาหาร คนก็คือการไปตีกันกันตอนที่ว่าไป อยู่ในร้านอาหารหรืออย่างไปอันนั้นกันครับอันนี้คือกันถ้าว่าไปค้นเอาป่าไปค้นเอาเนื้อเจอกันคนละหังอันนี้ตีกัน นะครับฝากไว้ แล้วก็ มื้อนี้ที่พามาเบิ่งนี่ก็คือว่าผมบ่แม่นว่ามันบ่ประสบความสำเร็จนะครับเลี้ยงต่อประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าการเพาะขยายต่อเนี่ย เอาแม่มันผสมกันออกมาเป็นลูกต่อเฮ็ดบ่ได้ครับ วงจรชีวิตของต่อนะครับเมื่อเป็นต่อแล้วฮอดเดือนเก้าเดือนสิบนะครับลมหนาวหวนขึ้นมาต่อก็จะจำศีล เมื่อต่อจำศีลอยู่น้ำเปลือกไม้แต่ที่เฮาสิสังเกตเห็นต่อมันสิอยู่ในเสื่อในผ้าหน้าหนาวเดือนสองเดือนเวลาเฮาใส่เสื้อผ้าหรือตอนมักตอด นะครับนี่คือวัฏจักรของต่อนะครับมันก็สิจำศีลอยู่ในหันหลังจากนั้นแล้วเป็นเดือนหนึ่งหรือเดือนสองฝนตกมาแล้วนี่ต่อกะสิออกจากกาบไม้กาบกังออกจากการจำศีลไปหาเห็ดห้าง เมื่อไปหาเห็ดห้างเฮากับไปเอาห้างมันมาเลี้ยงนะครับจะผสมพันธุ์เอาแม่ต่อออกมาเป็นแม่ต่อแล้วไปเลี้ยงที่นั่งห้างห้าง บ่มีไผเฮ็ดได้ครับณตอนนี้นะครับ ไผว่าแนวใดก็อย่าไปเชื่อนะครับการที่จะเอาห้างต่อมาเลี้ยงก็คือเอาไปเอาห้างน้อยของมันที่มันสร้างรังขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ไปอุด โดย การใส่น้ำมันอุดอุดวิธีการอุดก็ต้องอุดมีเทคนิคว่าอุดจักนาทีอุดแล้วมันเป็นแนวใดนะครับในคลิปบ่าวนิดก็เฮ็ดไว้ให้เบิ่ง นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ที่มาเนี่ยคือพามาเบิ่งว่าเลี้ยงแล้วมันใหญ่มันเป็นแนวใดมันตายบ่บ่ตายบ่นี่มันบ่ตาย นะครับ แล้วในท่านใดที่สงสัยอยากเลี้ยงอยากหยังนะครับอยากถามก็คอมเมนต์เข้ามาในอันช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ นะครับ หรือต้องการอยากซื้ออยากชิมอยากกินนะครับก็ติดต่อเข้ามาในบ่าวนิดเผ่าไทข่าสิพาไปซื้อ สิขายให้สิเฮ็ดให้กินสิให้ชิมรสชาติของลูกต่อ นะครับ คันว่าคลิปนี้ถือใจก็ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้บ่าวนิดเผ่าไทข่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบ่าวนิดเผ่าไทข่าก็เปิดอีกช่องหนึ่งนั้นครับช่องนี้เป็นช่องเกษตรนะครับเป็นเกษตรลึกเชิงลึกนะครับทำอะไรทำลึกทำจริงรู้จริงนะครับคือช่องเกษตรเพียงพอสสเจกของเพิ่นอันนั้นก็เป็นช่องน้องของอันบ่าวไทข่าก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ให้กันนะครับสำหรับมื้อนี้ผมกสิกอกล่าวคำว่าอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสบายดีแซมอาย ไปก่อนครับ